สวัสดีนะครับพบกับช่องพ่อดินแม่นิด Channel นะครับวันนี้พ่อดิน จะพามาเที่ยวนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับเดี๋ยวจะพาตลอดเที่ยว กันไปเลยนะครับ ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ตามพ่อดินไปเลยนะครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลย ครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับพ่อดินจะพาเที่ยว เดินเที่ยวกันไปเลย ที่เดิมนะครับ ตลาด ตลาดขวัญเรียมนะครับ หลังจากที่ทำบุญ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กินข้าวกินปลา กินกาแฟ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ของวันอาทิตย์นะครับ เป็นยังไงบ้างคนเยอะหรือเปล่านะครับ อากาศก็จะประมาณนี้นะครับ อากาศร่มรื่นดี อ่าไปครับ เดินดูชมกันเลยนะครับ บรรยากาศในตลาดมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้เป็นวันชิวๆ เดินตลาด ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนขายกระเป๋าเสื้อผ้า ครับที่ตลาดขวัญเรียมนะครับ วันนี้ บรรยากาศดีมากๆนะครับ น่าเที่ยวน่าชม บรรยากาศ อ่านะครับ บรรยากาศ นะครับ สวยงาม มาเดินเที่ยวเดินชมกันได้เลยนะครับทำบุญได้ด้วย มาเลยครับไปเลย วันนี้เป็นวันเที่ยววันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นะครับ ชีวิตเราจะให้มีความสุขนะครับ ปล่อยวางปลดปล่อย เดินชมเดินเที่ยว ไปเลยนะครับ ครับบรรยากาศสวยงาม ร่มรื่นนะครับ ทำไมพ่อดินมาที่นี่บ่อยจังก็คือสถานที่ตรงนี้พ่อดินชอบนะครับ อบอุ่นร่มเย็น สวยงามนะครับ ไปครับ วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ครับวันนี้ เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อครับว่าพ่อดินจะไปตรงไหนบ้างวันนี้ ไปช้อปปิ้งสักหน่อย ยังไงก็ฝากติดตามช่องพ่อดินแม่นิด Channel ด้วยนะครับ ไปครับไป วันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่มีงานบุญงานสำคัญคนก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับ จะให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ร่มรื่นมาก รื่นมาก ต่อ สถานที่ต่อไป พอดีว่าจะไปเดินตลาดนะครับ ไปเดินตลาดมินบุรี ไปช้อปปิ้งกันหน่อย จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไปชม นะครับว่า มีอะไรบ้างในตลาดครับ ช่วงนี้บรรยากาศก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วครับค่อนข้างเย็น บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ จะให้ดูนะครับสถานที่วัด สวยงาม อลามตานะครับ มาที่นี่ได้เที่ยวได้บุญด้วย มาได้เลยนะครับ อ่าไปครับพบกันอีกทีที่ตลาดมินนะครับ พบกันที่ตลาดมินเลย ไปเลยครับ อ่ามาแล้วครับมาแล้วครับ มาถึงตลาดแล้ว ดูตลาดมินกันครับ วันอาทิตย์จะมีของขายเยอะไหม รองเท้ากันเลย สวยไหม ครับจะพาเดินดูชม รอบๆนะครับ ดูไว้ก่อนเล็งไว้ก่อน อันนี้จะเป็นรองเท้าเด็กนะครับ อ่า ผมอยู่ตลาดมินแล้วนะครับ ตลาดมินตลาดมิน นะครับ มีของขายหลากหลายเลย วันว่าง วันช้อปปิ้งเราก็มาเดินเที่ยวนะครับ มีรองเท้ามือสอง โอ้สวยๆงามๆ รองเท้าแบบไหนดีครับ ใส่แล้วสบาย เดินดูรอบๆไปร้านฝั่งนั้นก็จะเป็น ร้านขายมือถือนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือช่างร้านนี้ ครับไปดูร้านรองเท้าดีกว่า ครับ ใหญ่มากเลยนะครับ ตลาดนี้อากาศไม่ร้อนนะครับ เข้ามาในนี่เย็น สบายเลย ครับ จะพาไปดู ในตลาดมีหลากหลายเลย นะครับ สติกกงสติกเกอร์ร้านสติกเกอร์ สวยๆนะครับกรอบรูป พาพี่น้องผู้ใดอยู่บ้านบ่ได้ไปไสนะครับเบิ่งช่องของพ่อดินพาเพลินเลยนะครับพาย่างตลาด พานั่งเดินตลาด เป็นมือสองนะครับ ร้านมือสอง
มือสองแบรนด์เนมแท้เลยค่ะ สวยๆจ้า
เป็นมือสองทั้งหมดใช่ไหมครับ
เป็นมือสองค่ะพี่
ขอชมขอชมก่อน
มาลองได้เลยนะคะ
มีตั้งแต่ราคาเท่าไหร่บ้างครับเนี่ย
เอ่อถ้าเป็นรองเท้าผู้หญิงก็ร้อยห้าสิบรองเท้าผู้ชายก็สามร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อครับครับ ก็จะมีราคาตั้งแต่ ร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับ
แล้วเท้าพี่แม่
คู่ไหนดี ครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ ร้านขายรองเท้านะครับมือสองนะครับ มาช้อปปิ้งรองเท้านะครับ
เดินก็ได้นะพี่ พี่ลองเดินดู นะคะ มาลองเลยค่ะ หัวเหล็กก็มีจ้า
ไหนดีครับ คู่นี้ลองมาแล้วก็โอเคนะครับ คู่นี้ก็สวย นุ่มดีนะครับ ไนกี้ คู่นี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบโอเค
Nike Air
โอเค คู่นี้สามร้อยห้าสิบนะครับคู่นี้สวยไหมครับ
ใส่สบายค่ะพี่ อันนี้วิ่งก็โอเคถ้า Nike Air ตัวนี้วิ่งก็โอเค
ครับ ก็คืออยากจะได้รองเท้าวิ่งนะครับ
อยากได้รองเท้าวิ่งเนาะ
ครับตัวนี้ก็วิ่งได้ใช่ไหมครับเนี่ย
ได้ค่ะ เอาแบบเบาๆเลย
สวยไหมครับ นุ่มดี
พี่ใส่ประมาณสี่สิบสองป่ะ
สี่สิบครับ
สี่สิบหรอ
สี่สิบสี่สิบ อ่าเป็นไงครับ สวยไหมครับ รองเท้าวิ่งรองเท้าวิ่งไม่มีรองเท้าวิ่งนะครับ
แต่คู่นี้ แต่คู่นี้
อ๋อ
ลองได้ ไม่หนักเลยเบา
ของผู้หญิงหรือเปล่าครับเนี่ย
ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะมีเบอร์เลยค่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์สามสิบเอ่อ
แบบนี้สวยไหมครับแบบนี้ เบอร์สี่สิบนะครับ ดูทรงมันจะเป็นของผู้หญิงนะครับลาย
หลวมใช่ไหม
เดี๋ยวลอง
หลวมค่ะพี่
มาแล้วก็ลองเลยดีกว่า
เอาแบบเบาๆนั่นแหละพี่
ก็แปลกๆดีนะครับ แปลกดี
โพนี่ โพนี่นี่ควรจะใหญ่ ควรจะใหญ่อ่ะ
คู่นี้
สี่เอ็ด
โอ้ใหญ่ครับน่าจะใหญ่
โพนี่ จะมีน้ำหนัก
นะครับ มีรองเท้าวิ่งแล้วนะครับคู่นี้ดีไหมครับ ผมว่าสวยเลยนะครับ บรรยากาศนะครับอยู่ที่ร้านรองเท้า ตลาดมินนะครับ เดี๋ยวลองดูกันแล้วกัน ลองดูลองดู
หยิบมาลองใส่ก่อนจ้ะพี่
อืม สวยสวย อืม ขออนุญาตนะครับขอยกเท้า อ่าเข้าท่า คู่นี้ราคาเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สรุปแล้วพอดีน่าจะได้คู่นี้นะครับชอบแล้วเอาคู่นี้เลยครับ
ก็คู่นี้เลยเนาะ
ครับผม
สวยสีเทา
อ่าได้แล้วครับได้แล้ว ได้แล้ว
ลองใส่ก่อนได้จ้า
ครับผมขอบคุณครับ ได้รองเท้าแล้ว ครับ
เขาดูด้วยตลอดเลยเหรอ ที่พี่วิดีโออ่ะ
ตัวนี้ทำคลิปเฉยๆครับ
อ๋อทำคลิป
อ่า
หนูก็นึกว่ามีคนดูด้วย
<laughs> ทำคลิป
นึกว่ามีคนคุยด้วย
ครับ ครับ
ขอบคุณนะคะพี่
ครับ ไปครับไปได้ละได้รองเท้าแล้ว เราจะพาเดินช้อปปิ้งต่อ จะช้อปปิ้งอะไรนะครับ วันหยุดวันพักผ่อน หารองเท้าใส่สักคู่นะครับ เป็นมือสอง ประหยัดตังค์ครับมือสองเขาประหยัดตังค์ดี คิดมากนะครับไม่ต้องคิดมากว่าเป็นมือสอง เอาที่ใจเราชอบ รองเท้าใส่ แป๊บเดียวก็เบื่อแล้วนะครับปีสองปีหมดอายุพอดีก็เปลี่ยนใหม่ นะครับ ยุคนี้ยุคยุคประหยัดตังค์นะครับเราต้องประหยัดตังค์ อ่า ครับดูตลาดมินครับเป็นยังไงกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหน ครับบรรยากาศอันนี้คือโซนเดียวนะครับ โซนใหญ่เดิน ครึ่งวันก็ไม่ทั่วนะครับเนี่ย โซนรองเท้า สุดยอดมากสุดยอดมากเหมือนกันครับโซน หลายจุด จะได้ เอาบรรยากาศดีๆมาฝากครับ ไปครับไป รถก็เยอะนะครับ ไปครับไป วันนี้พามาเที่ยว ตลาดมินบุรี ครับ ผู้ใดบ่ได้ไปใส่ครับกับเบิ่งช่องพ่อดินได้เลยนะครับติดตาม ดู วันชิวๆของพ่อดินวันนี้พามาเที่ยวพาเดินตลาด นะครับ ครับ ตรงโซนข้างในนี้ก็จะเป็น จุดจำหน่ายลอตเตอรี่นะครับ จำหน่ายลอตเตอรี่ยังไม่เปิดนะครับยังไม่เปิดทำการ ยังไม่เปิดทำการ ไปครับไป ครับเจอร้าน ที่นี่รับทำอะไรบ้างครับเนี่ย ครับผม โทรศัพท์ไม้มันสั่นไม้สั่นมันหมดแรงนะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ นะครับอยู่ตรงนี้ดูร้าน ซ่อมเคลือบ เงิน ทองนาคนะครับ เครื่องประดับซ่อมเครื่องประดับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง นะครับ ขอไปธุระแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผม เดี๋ยวไปธุระนะครับ เดี๋ยวแวะมารับ คนนี้ก็จะพาไปตลาดฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นตลาดสด นะครับเดินเข้าไปเลยนะครับ ตลาดสดตลาดสด ขายพวกของอาหารสดนะครับ หลายอย่างครับขายหลายอย่างฝั่งนี้ เมื่อกี้ฝั่งโน้นฝั่งที่ผมมาในช่องช่องโน้นนะครับ ก็จะเป็นร้านทองเป็นตึก ตึกพาณิชย์นะครับ ครับ พาไปดูตลาดสด ข้างในมีอะไรบ้าง ผลไม้สวยๆนะครับ น่าทานน่าอร่อย แตงโม ลูกละ ราคาครับ ร้อยกว่าขนมหวาน นะครับ ไม้ โอ้ โซนนี้ก็น่า น่าช้อปปิ้งนะครับโซนนี้ สวยงาม ผลไม้แตงโมเจ็ดสิบหนึ่งร้อยนะครับ จะแพงหรือไม่แพง ครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นขนมหวานนะครับ ไปครับไป ไปได้หลายโซน หลายโซนได้หลายที่ โซนนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลเดี๋ยวพาไปดูอาหารทะเล นะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ มีหอย กุ้งกุ้ง ขีดละสามสิบ โอ้ ขีดละสามสิบบาท เอาดีไหมเนี่ยแปดบาท นะครับ ไม่แพงฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาหมึก กุ้ง ราคาแพงไหมไม่แพงนะครับราคาไม่แพง ครับ มาตลาดมินไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ผิดหวังเลย มีหลายๆอย่าง มีปลาช่อนปลาดุกปลานิล ครับมาดูโซนผักบ้างนะครับ ไปดูโซนผักกันบ้าง ผักไม่แพง ผักสดอาหารสด ปลาทูนะครับมาดูปลาทู ปลาทูก็มี เป็ดพะโล้ เป็ดย่าง รู้จะซื้ออะไร ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ใหญ่เหมือนกันครับตลาดอาหารสด ใหญ่มากนะครับเดินจนเมื่อยนะครับ เตรียมตังมาให้เยอะนะครับถ้ามาเที่ยวมาช้อปปิ้ง เพราะว่าเห็นอะไรแล้วเนี่ยมีแต่ของ อยากจะได้อยากจะซื้อกันทั้งนั้นเลย ครับ ครับ ครับร้านขายของทั่วไป นะครับ ด้านนี้ก็เป็นเครื่องเงินนะครับ พวกสร้อยนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับในนี้ในตลาดนี้อากาศไม่ร้อน ทุกอย่างนะครับมีทุกอย่าง อ่า มีทุกอย่างครับมาไม่ผิดหวังมาที่เดียวจบ ดูครับดูอลังการ เขียงเนื้อครับเขียงเนื้อ ดูครับ ไม่แพงครับไม่แพง ว้าว นี่ก็น่ากิน เป็ดพะโล้อิสลามนะครับ ยอด ยอดมีแต่เนื้อสวยๆว้าวว้าว ฝั่งนี้เป็นหมูนะครับฝั่งนี้ ผมก็เคยนั่งประจำเมื่อก่อนเนี่ย ตรงนี้นั่งประจำ แล้วก็จะมีร้านตัดผมตรงนู้นนะครับที่ผมมาตัดประจำเลย หวังว่าหลายๆท่านนะครับดูคลิปพอดีในวันนี้แล้วอ่า enjoy ไปด้วยกันนะครับ มีความสุขไปด้วยกันกับการเดินตลาด ชมบรรยากาศวันหยุด มีนบุรีคนจะเยอะหรือเปล่านะครับพอดีก็นำเสนอ ผ่านช่องทาง YouTube ให้ได้ชมนะครับ ครับ ทั้งสองฝั่งเลย นะครับ วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์วันนี้ วันอาทิตย์ ไปรับพระแล้วนะครับที่เอาไปชุบทอง น่าจะเสร็จแล้วล่ะ ไม้กันสั่นของผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวก็ ร่วงมันก็หมดแรง ครับหลายครั้ง ไปครับไป ไปรับของไปรับของ ไปครับ ไปรับของไปรับทองที่ชุบไว้ ไปเก็บทอง ราคาไม่แพง เกือบดี มือถือก็ไม่ไอ้ขามือจับกล้องก็ไม่เป็นใจนะครับแล้วก็ร่วงแล้วก็ร่วงนะครับ ขออภัย โอ้อากาศเย็นดีมากนะครับมุมนี้ อากาศเย็นดีมากเลย นั่งรอ นั่งรอคิวก่อน ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องพ่อดินแม่นิดพาเพลินนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ สุดท้ายท้ายคลิปนะครับของวันนี้พ่อดินพาเดินพาเที่ยวในตลาดมีนวันนี้ ก็สนุกสนานนะครับ ได้อะไรเยอะๆนะครับ ได้ชมบรรยากาศโน่นบรรยากาศนี่ในตรงตลาดเสื้อผงเสื้อผ้า เตรียมตังมาเยอะๆนะครับถ้าคนไหนจะมาเที่ยวนะครับ สำหรับวันนี้พ่อดินต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพื่อนที่เข้ามาคอยติดตามคอย support ช่องพ่อดินแม่นิด Channel นะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้พ่อดินลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้า